บ่ร่ำรวยหรูหรา บ่โก้หรูไฮโซ แต่เป็นวิถีที่เฮ็ดให้คนบ่อดตายมาแล้วนับบ่ถ้วน การออกห่างบ้านแล้วกลับมาอยู่ มันก็บ่ได้เฮ็ดให้คนลำบากซุคนดอก ถ้ายังขยันทำมาหากิน ขนาดผู้เฒ่าผู้แก่นำบ้านก็ยังบ่หยุดเฮ็ดงาน อีพ่ออีแม่ออกเฮ็ดเวียกอยู่ซุมื้อ เรี่ยวแรงมันยังไหว หัวใจยังสู้ บ่ฮู้สิหยุดได้จั่งใด ถ้าบ่ไหวอีหลีพู้นละวะ จั่งได้เซา ลูกเต้าออกไปเฮ็ดงาน มีเงินส่งกลับมา ก็บ่แม่นว่านั่งขอนอนขอรอรับเงินส่งเงินโอนอย่างเดียวดอก พากันเฮ็ดกันสร้างอยู่คือเก่า แต่ให้บืนสู้ชีวิตห่างบ้านคือจั่งเก่าบ่ได้แล้ว เพราะต่างคนต่างออกไปเผชิญชะตากรรมเบิ่งแล้ว มันยังโหยหายังผูกพัน ก็เลยได้อ่านอวยหันเหคืนเมือบ้านตั้งแต่มื้อนั้น คิดฮอดซุหม่องซุแกที่เคยไปสู้ชีวิต คิดฮอดซุคนที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุข บางคนเคยผูกพันก็ค่อยๆห่างกันออกไป คนใหม่ก็ผ่านเข้ามา พบพ้อเพื่อพ้อใหม่ มันก็คือกันกับชีวิตไทบ้านเฮานี่ละ หนีออกจากบ้านเพื่อหาทางกลับบ้าน ออกไปเพื่อกลับมาใหม่ อาชีพส่วนใหญ่ในบ้านเฮาใจบ่ฮึก ใจบ่สู้ ใจบ่ฮักอีหลีเฮ็ดบ่ได้ สำคัญกว่านั้น มันสิมีคำถามถากถางดูหมิ่นว่า คือบ่ไปหางานเฮ็ดอยู่ในเมืองใหญ่ มันจั่งได้เงินหลายๆ ทั้งที่หักลบกลบหนี้ค่าครองชีพแล้ว อยู่บ้านก็พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ ผมว่ามันเป็นค่านิยมส่วนใหญ่มากกว่า ทั้งที่หลายคนก็เฮ็ดให้เห็นนะว่า ถ้าขยันเฮ็ดหลายอย่างสร้างหลายสิ่ง อยู่บ้านเฮาก็อยู่รอดปลอดภัย แต่ค่านิยมก็ยังมองว่าอยู่บ้านมันบ่มีกิน อย่ามาเตะฝุ่นอยู่บ้าน คนขี้คร้านส่ำนั้นละสิเป็นแบบนั้น เพราะถ้าคนขยันเขาบ่เตะฝุ่นแน่นอน ปลายทางชีวิตของไทบ้านเฮาก็เลยอ่านอวยคำว่าสิไป